จากลูกค้าสู่พรีเซนเตอร์ โคลอนเซ่ ลุย มาสักครั้งแล้วคุณจะติดใจ เพราะกลับบ้านไป คุณอาจจะติดเตียง ตอนมาตัวอย่างหม่อม กลับบ้านไป ตัวอย่างหอม service ดีขนาดนี้ ตัวพี่ต้องมาซ้ำอ่างเดียวที่ผมชอบคืออ่างจากุชชี่ เพราะที่นี่มีทุกไซส์ ถ้าบอกมานวด เดี๋ยวโดนเมียตบ พี่แค่ออกมาพบลูกค้าที่หน้าบาร์เท่านั้นเอง ไม่รู้ทำไมว่าเพื่อนชอบมา อาหารละลานตา ยันอาหารนานาชาติ เบาะนุ่ม feel ดี renovate แล้ววันนี้ถ้าจะให้ดี พี่ต้องมาลอง ถ้าเพื่อนคุณเศร้าให้นัดเจอกันแถวพระรามเก้าน่าจะดี เพราะมาที่นี่จะอารมณ์ดีทันตาเห็น อาเฉียบ ขอนิยามสั้นๆ ให้กับโคลอนเซ่หน่อยครับพี่
ถ้าอยากรู้ว่า renovate แล้วเป็นยังไงมาหาหนูได้ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูค่ะ
เฉียบ